สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันวันอังคารนะคะ ที่รัฐออริกอนนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้จะขับรถไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ใช้เวลาขับรถ สามสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็จะไปซื้อข้าวเหนียวนะคะ แต่มันไม่ใช่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีข้าวเหนียวหรือเปล่า แล้วก็วันนี้จะจ่ายเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวเลยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศา ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวของของกินของใช้นะคะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็ทุกอย่างราคาขึ้นหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะจ่ายเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้อะไรกลับมาบ้านบ้างนะคะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ได้ของมาประมาณแปด เจ็ดแปด อย่างนะคะ จ่ายไปทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เหรียญนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะ ก็ได้ข้าวเหนียวนะคะมา สอง ถุงนะคะ เป็นข้าวเหนียวของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะลองมานึ่งนะคะ แล้วก็ทานกับไก่อบนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำปลามาหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็นมสดนมคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็ผักอีกนิดหน่อย นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นบนโต๊ะนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง เหรียญ สองพัน กว่าบาท ถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ ซื้อได้เยอะเลยนะคะ สองพัน กว่าบาท ทำให้อยากกลับไปอยู่เมืองไทยเร็วยิ่งขึ้นเลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ